นี่นี่นี่เออตายมาเครื่องติดแล้ว เครื่องติดแล้วถ้าระยะใกล้มากๆก็ไม่ต้องกดซูมเล็งก็ได้นะครับกระบอกนี้ แต่ว่ากดไว้ก็ดีเหมือนกันนี่นะครับระยะใกล้ว่ายมันก็ไม่ตายว่ายว่าย <laughs> อยู่กันเป็นฝูงเลยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Delta Force นะครับในวันนี้ผมจะเอาปืนนอก meta มาแต่งให้กลายเป็น meta ใหม่ถ้าทำได้อะนะ <laughs> เบื่อหรือเปล่าครับเล่นอะไรก็เจอแต่ ซี ไอ สิบเก้า นะครับหรือไม่ก็ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง โอ้ยปืนแบบนี้ใครๆก็เล่นเรามาเล่นปืนที่ไม่มีใครเล่นกันดีกว่าครับนี่กระบอกนี้เลย AS Val ปืนที่แบบว่ายิงไวสาย Assault นะครับแต่ว่าไม่มีคนเล่นเลยไม่รู้ทำไม <laughs> นี่กระบอกนี้ผมแต่งไว้แล้วนี่ loadout ของผม นี่เป็นกระบอกนี้นะครับก็คือผมจะเน้นเป็นสายแบบว่าวิ่ง วิ่งยิงระยะใกล้นะครับเน้น handling กับ accuracy เออ control กับ stability ไม่ต้องเน้นไม่ต้องเน้นนะครับเน้นอะไรวะมาประสิทธิภาพเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู นี่ครับติด red dot ธรรมดานะครับระยะใกล้ได้อยู่แต่ว่าระยะกลางไม่ไม่ค่อยได้นะครับต้องอาศัยการคุมความนิ่งของข้อมือนะครับผม <laughs> พูดอะไรวะนี่มันก็พอยิงได้แหละแต่ระยะใกล้มันจะไวมากนะครับนี่ แล้วก็เอาไป combo กับ ulti ของของตัวอะไรวะดีวูฟนะครับวิ่งเร็วแล้วก็วิ่งเข้าไปยิงใกล้ๆมาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูอ๋อแล้วก็โค้ดปืนจะทิ้งไว้ด้านล่างนะเผื่อใครจะเอาไปเล่นมาเราเป็นฝ่ายบุกก่อนนะครับผม บุกก่อนอะไรว่ามันเล่นรอบเดียวด้วยวะไม่มีบุกหลังแล้วเออ มาดูปืนกันหน่อยครับนี่กดตัว ไอ เช็คดูสภาพไม่น่ายิงใครตายนะครับอย่างกับปืนฉีดปลวก <laughs> ตัดพันท้ายหลังออกนะครับเพื่อความว่องไว โหแต่ระยะไกลแบบนี้ สู้ไม่ได้นะครับต้องระยะประชิดเท่านั้นเลยอะกระบอกนี้ ต้องหาทางแทรกซึมเข้าไปข้างใน รถใครก็ไม่รู้ยืมหน่อยแล้วกันไป ซิ่งไปเลยครับ ฮุกวงในฮุกวงใน โอเคน่าจะได้อยู่ตรงนี้ ปึ๊บ นี่ศัตรูอยู่นะครับทำอะไรกันตรงนี้ไม่รู้ได้ละสองตัวอันนี้ลงแรงนะครับผม เออลงแรงเลย อุ้ยแย่แล้วศัตรูเยอะผมเข้ามาแล้ว ผมเข้ามาแล้ว ผมเข้ามาแล้ว <laughs> ว้า อันติ มาเออ ยิงไม่โดนเนี่ยเจอแต่ ซี ไอ สิบเก้า ปืน meta ขนาด nerf แล้วก็ยัง meta อยู่ ใครมันจะไปเล่นปืนเหมือนชาวบ้านกัน เออเหมือนเพื่อนก็ไม่แตกต่างนะสิจะโดดเด่นได้ยังไงใช่ป่ะ อันติเสียฟรีเลยนะครับเมื่อกี้นี้ พลาดไปหน่อยมาแต่เราก็เก็บได้หลายตัวอยู่ ระยะนี้ไม่ค่อยได้เลยนะครับแต่ก็ได้อยู่ <laughs> ดีดเป็นม้าเลยจะบอกให้อ่ะยิงเล่นๆนะครับ แล้วก็โดบยาสักขีดหนึ่งไป โอ้ยโอ้ยอะไรวะรถถัง รถถังสู้ไม่ได้นะครับ ใครมันจะเอาปืนนี้ไปสู้กับรถถัง เดี๋ยวเดี๋ยวขอฉีดยาแป๊บ หามุมนะครับหามุม โอ้โดนแล้วโดนแล้วโอ้โดนแล้วโดนแล้ว โดนตุ๋ยนะครับลูกซอง ผมต้องหาทางวิ่งไปข้างหลังอ่ะ อุ้ยนี่ไงมีรถนะครับ ได้อยู่คันนี้แหละไป อ้อมหลังอ้อมหลัง ไป ผมว่าระยะนี้ก็น่าจะโอ้โดนสแกนเลยมาถึงก็โดนสแกนเลยนะมาเปิดอันติวิ่ง โอ้ย แม่งไงมันอยู่ตรงนี้ อะไรอะเกิดปุ๊บก็โดนสแกนเลย โดนอีกแล้วเหรอ smoke เลยมา smoke เลยไป นี่นี่นี่เออตายมาเครื่องติดแล้ว เครื่องติดแล้วถ้าระยะใกล้มากๆก็ไม่ต้องกดซูมเล็งก็ได้นะครับกระบอกนี้ แต่ว่ากดไว้ก็ดีเหมือนกันนี่นะครับระยะใกล้ว่ายมันก็ไม่ตายว่ายว่าย <laughs> อยู่กันเป็นฝูงเลย ต้องอ้อมหลังเท่านั้นนะครับต้องพยายามไปข้างหลังใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ยจ้าเอตัวเอง หมอตายเออได้อยู่ระยะกลางก็พอได้นะครับ ชุบอะไรไม่ต้องชุบ อุ้ยเสียวหัวมากเลยกระสุนวิ่งผ่านหัวไปนะครับเมื่อกี้นี้ ขึ้นบนไหม อาจจะมุมดีนะครับนี่อันติไปวิ่ง วิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลย นี่นะครับยิงยิงได้เราจะได้แบบคูลดาวเพิ่มด้วย โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยโดนแมลง อย่าตายนะอย่าตายนะฉีดยาโดบเลย เอาอันติหมดแล้วนี่หว่า มีแต่ควัน มีแต่ควัน <laughs> อืมระยะนี้ กระสุนไม่ค่อยแรงนะครับข้อเสียของกระบอกนี้คือระยะน้อยมาก <laughs> ระยะไกลนี่คือแบบไม่ได้เลยครับ damage มันจะเบาแบบเบาอย่างกับ โอ้โหเฉียวหัวไปเพื่อนแย่แล้ว smoke ไหม smoke แล้ววิ่งดีกว่าเพื่อน ulti มาแล้วไปอ้อมหลังลุย ไปไหนทำอะไรเพื่อนเราเออไป อ้อมไหมครับอ้อมไหมอ้อมไว้อ้อมไว้ สวยนี่กวาดหลังมาเลย ไม่เจอใครเลยเหรอ เจอโอเคได้ cooldown เพิ่มอ้า ไปเข้าแบงค์ในนะครับ เออเหยียบหมดอะไม่สนลูกใคร เหยียบให้หมด โอเคตั้งจุดเกิดไว้นะครับสโมก ลงก่อนลงก่อนเว้ย ลง โอ้ยนัวนัวนัว
Beacon ready to deploy.
เออเออเอาได้มั่วหมดแล้วตอนนี้ โอ้โอ้โอ้ ว้ายกระสุนหมด อู้ได้ไป สองพัน กว่าแต้มแล้ว เกือบขึ้นที่หนึ่งเนี่ยมาเปิดอันติ เข้าจุดแล้วกันไป ไม่มีใครยึดเราก็ต้องยึดเองแล้วครับจะมัวแต่อ้อมหลังก็ไม่ได้อะ เอาศพนี่ว่าศพ ยึดก่อนยึดก่อนโอเคเคลียร์พื้นที่ดูนะครับมีศัตรูหรือเปล่าสโมกไปก่อนนะครับ ควันไว้ควันไว้ ยึดให้เสร็จก่อนเดี๋ยวแพ้จะได้แล้วจะได้แล้ว เสียอันติฟรีนะครับไม่เป็นไรไป โอ้สู้ไม่ได้ครับระยะนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวรออันตินะครับอุ้ยใครวะ หัวแป๊บๆอันแน่อันแน่อันแน่เห็นนะ ไปอันติมาวิ่ง เราอย่าให้หลุดนะครับเราต้องยิงให้ได้แบบตัวหนึ่งแล้วก็ต่อ skill อือ อุ้ยอะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยงงหมดแล้วครับตอนนี้เออ คือเมื่อกี้ผมกดหัวลงไม่ได้เว้ยไม่รู้ทำไมอาจจะไปเหยียบหัวมันอยู่นะครับกดกดหัวลงไม่ได้เฉยเลย เอออ้อมเลย วางจุดเกิดจุด บี เอาใครเอารถเอาไป ฉันไม่เอาแล้ว นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเกือบตายอุ้ยลูกมันหมดเร็วนะครับมันรัวเร็วมากกระบอกนี้นี่ผมติดอะไรวะผมยืนไม่ได้โอเคยืนได้แล้ว เฮ้ยนี่เราไม่ได้ยึดจุด บี นี่หว่า จุด บี อยู่ตรงนู้นเอ้าทำไมเมื่อกี้มันขึ้นว่ายึดจุด บี วะ งงเลย เฮ้ยไปก่อนไปก่อนนี่จุด บี อยู่นี่ โหเลยนะครับเราเลยป้ายไปหน่อยนึง ศัตรูอยู่ไหนวะ โอเคเห็นแล้ว ยึดได้แล้ว อูได้ไป สองพันแปดร้อย แต้มอะ เข้าไปเลย ขี่เข้าไปเลย เออสโมก ไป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  เราตั้งจุดเกิดแล้วนะครับ อ้อมหลัง สวัสดี อือ นี่ครับอย่าให้ skill หลุดนะครับ เราต้องฆ่าได้แบบต่อเนื่อง ชิบหายไม่ตายวะโอ้ โอ้ย ดูเงียบมากเลย ซี สอง มา เข้าจาก ซี สอง ก็ได้ ยึดแล้วยึดแล้ว เดี๋ยวมันจะวิ่งมา ชัวร์ผมได้ยินเสียงครับ มีแล้วไปไหน เออ มีอีกมีอีกเมื่อกี้เนี้ย ไหนวะไหนวะไหนวะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ได้ยินเสียงวิ่ง อุ้ยนี่ไง อุ้ยเกือบตายเกือบตายนึกว่าเพื่อนฉีดก่อน โอเค มันอยู่ทางนี้มันอยู่ทางนี้ เช็คหลังให้เพื่อนนะครับ อยู่กันเต็มเลยนะ โอ้โหอุ้ยอ้า โอ้ขึ้นที่หนึ่งแล้วครับ สุดยอดเลยว่ะปืนนี้ โอ้เพื่อนชุบอีก สวยดิงั้นก็อัดอันติเลยไป จุด ซี สอง ยึดแล้วไป ซี หนึ่ง โอ้ยกระสุนหมด <laughs> โทษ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 มาแล้วจ้ากระสุนหมดไปหน่อยโทษที
Strategic beacon ready to deploy.
อื ม มา
Guided missile ready.
ได้ยินเสียงครับ อุ้ยเยอะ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  มันสู้ไม่ค่อยได้นะครับระยะ เออ ว้ายรถถังสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้วิ่ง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 โอเคเรา cooldown ยี่สิบวินะครับอย่าให้ cooldown หลุดนะครับผม ค่ายได้โอเค cooldown ใหม่เราจะได้วิ่งเร็ววิ่งเร็วตลอดไป ไป ซี หนึ่ง ครับ ใครวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบตาย smoke ครับ smoke รถถังเอาไว้แล้วก็ แย่แล้วยิงไม่ได้นะครับ cooldown เราจะหลุดแล้วหาเหยื่อก่อน หาเหยื่อหาเหยื่อผมว่าตรงนี้ มี โอ้โอ้โหมาทางขวาว่ะ ผมว่ามีศัตรูแถวนี้ว่ะโอ้โหอะไรวะนั่นอ่ะโอ้โหนี่ผมอยู่ที่ไหน ผมอยู่ที่ไหนวะ ตายซะ ทำไมมันเยอะงี้อ่ะ ซี สอง โดนอ่ะผมต้องเข้า ซี สอง นะครับ ศัตรู เช็คขวาไม่มี เช็คขวาอีกที ซ้ายมีรถถังครับกลับหลังเลย <laughs> ไปไหน อันติมาแล้วไปลุย reload ต้อง reload บ่อยนะครับปืนนี้ข้อเสียของมันกินกระสุนไวมาก ซ้ายไม่มี มี วิ่งต่อ reload เออ โหมันคุมด้านบนเว้ย นี่ผมเกิดที่ไหนวะเนี่ยเอาเอา โอ้ของเพื่อนเหรอ
Guided missile ready.
ของเพื่อนก็ดีแต่ว่าลุกมาก็ตายอยู่ดีวะ ไม่ เออตายแล้ว <laughs> แพ้นะครับผมผลประกอบการวันนี้โอ้ก็ที่สองอยู่อ่ะก็ได้อยู่นะปืนนี้อ่ะ เออนี่ขนาดแบบตายบ่อยด้วยนะโอเคประมาณนี้นะครับวันนี้เจอในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า เฮ้ย